สั่งสั่งอร่อยหอมมันน้ำตาลไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ชีวิตแตกต่างแต่เรื่องอาหารวางใจเบทาโกร
มึงสะกดรอยตามกูมาทำไม
สะกดรอยตามอะไรครับนี่เรามากับเพื่อนเราครับ
มึงอย่ามาทำไก่ กูไปไหนกูก็เจอแต่มึง มึงตามกูมาทำไม
เอาดีๆที่นายไปไหนก็เจอแต่เราอะ มองหาเราอยู่หรือเปล่าครับ
กูไม่ได้มองหามึง มึงอะตามกูมา
โอเคถ้านายไม่สบายใจเราไปที่อื่นกับเพื่อนก็ได้แต่อย่าลืมเก็บที่เราพูดไปคิดนะ
ดี
นายจะมีแค่เราในสายตาก็ได้นะ
หุบปากแล้วไปไกลๆไป
แล้วไปคิดถึงผมละครับ
วันนี้สนุกดีเนาะ เราอ่ะไม่ได้ถีบเรือเป็ดมานานมากแล้วอะ
อืม
ไฟเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
อ๋อ เปล่า คือเราก็ไม่ได้ถีบเรือเป็ดมานานแล้วเหมือนกันอะ ก็ปวดขาไง
อืม เออ รถที่เราเรียกมาแล้วอะ เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
อ๋อโอเค
ถ้าไฟถึงแล้วเนี่ย ไฟโทรมาบอกเราด้วยนะ
ได้ บ๊ายบาย
อืม อ้าวเพื่อนกลับไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไม่กลับแล้วมา
อะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอกมา แป้ง ทำไมไม่หวัดดีมา
มาหวัดดี
เป็นไรวะ
ช่างมันเถอะมันไปเรียนพิเศษกลับมามันคงเหนื่อยอ่ะอืม เอ๊ะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้มาสองสามวันแล้วนะ
หรอมา
อืม
เป็นไรอะแป้ง ทำไมเมื่อกี้ไม่หวัดดีอาม่า อาม่าเขาทำงานเหนื่อยมาทั้งวันนะมาเจอหลานแบบนี้อีกอะ ฮะ เฮียถามว่าเป็นไร เครียด เรื่องเรียนอะไรหรือเปล่าอะ
เฮีย
เป็นไร ไอ้ตูด ฮะ เงินหายห้าหมื่น
ก็วันนี้ไปเรียนพิเศษมาเผลอลืมกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้ในห้องน้ำพอนึกขึ้นได้ก็กลับไปเอาแต่มันไม่เหลือแล้วอะเฮียเหลือแต่กระเป๋าตังค์เปล่าๆเฮียช่วยแป้งด้วยนะ นะ
ไม่ต้องลองนะใจเย็นใจเย็น ห้าหมื่นเลยเหรอวะ จะไปหาที่ไหนอะ
เฮียช่วยหน่อยนะแป้งคิดไม่ออกแล้วว่า ช่วยแป้งหน่อย
ใครโทรมาตอนนี้วะ ฮัลโหล
หมอนอนยัง
ฮะ นั่นใครอ่ะ
เราเอง กุ๊กตัวเล็กๆที่น่ารักน่ารักอะ
อ๋อ กุ๊ก มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่หวานน้อยแต่อร่อยแน่
นี่กุ๊กตั้งใจจะตัดกำลังให้ผมกินน้อยๆใช่ไหม
เปล่าเราแค่อยากให้ลองท้องไว้เฉยๆอะ อืม รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะทำให้สุดฝีมือเลย เราขอลองทำอาหารให้หมอชิมอีกครั้ง แล้วหมอค่อยตัดสินใจนะว่ายังอยากเรียนอยู่หรือเปล่า
ได้ งั้นผมขอเป็นคนเลือกเมนูนะ ผมอยากกิน ขนมปังหน้าหมู
อ่ามาลูกมาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ไม่ถ่าย
ทำไมล่ะลูกอย่าดื้อสิ
ผมไม่อยากกินอ่ะ
อืมนี่ วันนี้วันเกิดแม่เขานะ รู้ไหม
อันนี้หมูมันน้อยไปนะอ่าพริกอันหนึ่งแล้วอะไรต่อ
อ่ะ แล้วก็ผัก
ใช่ เก่งเหมือนใครวะเนี่ย
อืม เสร็จแล้ว
ผมกินเลยนะ อร่อย อร่อยเหมือนเดิมเลยอะ
เห็นไหมงั้นหมอตกลงเรียนนะ
ตกลง
เราคิดค่าเรียนห้าหมื่น แพงไปหรอ
ตกลงครับห้าหมื่น ตอนนี้ผมเป็นลูกศิษย์กุ๊กแล้วนะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะ นี่เราพาหมอมาส่งด้านหลังนะข้ามสะพานนี้ไปใกล้ที่จอดรถมากกว่า
เออกุ๊ก save เบอร์โทรศัพท์ผมแล้วก็ add ไลน์มาด้วยนะ ผมรอมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยว add ไป ที่เราไม่สอนหมอเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าหมอเป็นตัวซวยหรอกนะ แต่เราไม่เก่งเลยเว้ย เราห่วยที่สุดในคลาสด้วยซ้ำเราสอนใครไม่ได้ถ้ามีเรื่องที่เราจะเก่งก็คือล้างจานเนี่ยแหละ
จริงๆผมรู้อยู่แล้วแหละว่ากุ๊กอะแกล้งทำอาหารไม่อร่อยให้ผมกิน ผมรู้ว่ากุ๊กเป็นกุ๊กที่เก่งมีฝีมือ ผมเป็นคนกินผมยืนยันได้ กุ๊กสอนได้เชื่อผมดิ อย่าดูถูกตัวเองเลย
โอ้โห ชมกันขนาดนี้ก็เกินไปป่ะหมอ
นี่นี่ผมพูดจากใจเลยนะ
ขอบคุณนะ กลับดีๆอ่ะไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณนะหมอเงินห้าหมื่นเนี้ยเราจะสอนหมอสุดชีวิตเลยอ่ะ ขอบคุณนะ เราเองนะหมอ
ครับกุ๊ก
ถ้าจะเมมชื่อไว้อะเราชื่อเปรมนะ
ผมชื่อเทนครับ แต่กุ๊กจะเมมยังไงก็ได้นะ
อ่ะฮะ งั้นเราเรียกหมอเหมือนเดิมนะ
ได้ครับกุ๊ก ผมก็ชินที่เรียกกุ๊กว่ากุ๊กเหมือนกัน
แล้วหมออยากเรียนวันไหน เวลาไหนดี
วันเสาร์สิบโมงที่บ้านผมแล้วกันครับ
ที่บ้านเหรอ
ชวนมาบ้านจะโอเคป่าวะ หรือจะไปที่อื่นก็ได้นะครับ
เรายังไงก็ได้ บ้านหมอก็ได้ เมนูแรกหมออยากเรียนอะไร
ต้มข่าไก่ครับ
โอเคครับ ติดใจอะเด
กุ๊กซื้อของหรือยังครับ เดินตลาดเดินตลาดเดินตลาด
ผมถึงแล้วนะครับหมอ